วันหนึ่งเมื่อโจกลับมาที่บ้าน เขาเดินเข้าห้องน้ำมองไปที่ชักโครกและพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเดินมาสำรวจที่ใต้เตียง แต่ก็ไม่พบอะไร เขาจึงเอ่ยถามกับภรรยาว่า คนที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าคือใคร อะไรนะ ซาร่าถามกลับมา ลืมแล้วเหรอผมเป็นนักสืบ ในห้องน้ำมีไอเหมือนมีคนเพิ่งอาบน้ำแต่ผมของคุณยังแห้งอยู่ แสดงว่าต้องมีคนอื่นอยู่ด้วย และเป็นผู้ชายเพราะฝาชักโครกถูกยกขึ้น คุณได้ยินเสียงผมเข้ามาก็เลยให้เขาซ่อนในตู้เสื้อผ้า คนในตู้เป็นใคร คุณมันบ้าไปแล้ว ซาร่าตะคอกใส่เขา ผมจะนับหนึ่งถึงสามจากนั้นจะยิงไปที่ตู้เสื้อผ้า ถ้าไม่มีใครอยู่ในนั้น ก็คงไม่เป็นไรหนึ่ง สอง และก่อนที่เขาจะนับถึงสามประตูก็ถูกเปิดออกมา คนที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าก็คือไมค์แมทธิวส์เพื่อนและหุ้นส่วนทางธุรกิจของเขานั่นเอง พวกเขาเดินออกมาจากบ้านด้วยกัน หน้าหรือท้อง โจถาม เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว โจบอกไปว่า เพิ่งเลิกเป็นตอนแกฟันเมียฉัน หน้าหรือท้อง โจยังคงถามคำถามเดิม ท้อง ไมค์บอก โจจึงชกไปที่ท้องเขาอย่างแรง จนไมค์ทรุดตัวลงไป จากนั้นไมค์ก็เดินไปที่รถ เขาสตาร์ทเครื่องยนต์